สวัสดีค่ะ ติ๋มก็อยากนำเสนอ อันนี้กับผลไม้ป่า อีกชนิดหนึ่งติ๋มก็เพิ่งเคยเห็น ปี 2500 เอ้ย 2567 เนาะ พุทธศักราช 2024 พี่น้อง นี่ค่ะติ๋มก็เพิ่งเห็น เทื่อแรก จะได้อัดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ถ่ายให้เบิ่ง จ้ะ ตรงนี้จะรู้สึกว่าหลาย เบิ่ง หน่วยตะเปาะแตะแปะน่ารักเลยพี่น้อง ติดหญ้ามอดได้เลยจ้ะ นี่ค่ะ มาเห็นนะกะถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ ผลไม้ป่า ของบ้านเพิ่นเนาะ หลายเด้พี่น้องแต่กับบ่ได้แบบ เป็นอันนี้เนาะจะเป็นบางหม่องจ้ะ ที่มีหลายติ๋มก็จะอาจบ่ถ่ายให้เบิ่งเบิดซุหม่องเด้อก็มีแบบป้าปลายนะจ้ะ ต้นเพิ่นจะติดหญ้ามอดได้เลยจ้ะ เนี่ย จ้ะ เพิ่งดอกไม้ธรรมชาติ จะให้เบิ่งผลไม้ป่า ชนิดนี้ดกและปีนี้จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก่อนๆนี่สิติ๋มถ่ายคลิปไปเนาะติ๋มว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ด ไปทำแยมนะพี่เอ้ยทำแยมเพิ่นนะ ทำอัน อย่างก็ทำไหว้พี่น้องโอ้ยติ๋มกันเลย เมื่อย นี่พี่น้องหลาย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  มีคูหมองเลยจ้ะนี่เด้อ แต่ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเยอะมาก ติ๋มลองชิม มึง ติ๋มจะลองชิมให้เบิ่งกินได้อยู่จ้ะ แต่กินไหนกะ หวานพี่น้องมันเฟินสุกเต็มที่ละ หวานเฟื่อนเฟื่อน เป็นน้ำเลยจ้ะมีเม็ดสองเม็ดนี่แหละจ้ะ ติ๋มบ่กล้ากินหลายจ้ะ มันเป็นเฟื่อนเฟื่อนพี่น้อง จำบ่เพิ่นมาไปทำไว้เนาะ หลายอีดีเด้ แต่กระแดดเนาะจ้ะ ลูกแท้ลูกว่า <laughs> ลูกอีดีเด้จ้ะผลไม้ชนิดนี้ ดำผืดเลยเนาะ อันบลูเบอร์รี่อันจังสี่ก็เจ็บเพราะว่าอยู่เนาะพี่น้อง แต่เพิ่นก็บ่นิยมกินเนาะจ้ะ งามบ่พี่น้อง พี่น้องค่ะ อันนี้เบิ่งนะพี่น้อง ขึ้นไว้เชอรี่นี่นะจ๊ะ ต้นเพิ่นติดดินเลยเด้อ โอ้ย เนี่ยพี่น้องค่ะ ติ๋มก็บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ได้เนาะ ต้นเพิ่นติดหญ้ามอดได้เลยจ้ะ นี่พี่น้อง ตรงนี้จะงาม มันใหญ่พร้อมค่ะ พี่น้อง แนมเบิ่งจังหนึ่งก็คือลูกจิตตะไบ แต่มันบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ จิตตะไบเพิ่นจะเป็นพวงเนาะ ถือว่าคุ้มอยู่เด้อจ้ะ อายุ 51 ปี ปีนี้เนาะ แล้วก็ปี 2024 ได้มาย่าง ย่างเขา ได้เห็นดอกไม้ขึ้น ตามหญ้ามอด ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง เป็นที่ เอิ้นจั่งใด หม่องที่บ่เคยได้มาเนาะ แล้วก็บ่ได้เกิดอยู่นอร์เวย์เนาะ แบบมาเห็นจั่งซี้ ได้มาเห็นธรรมชาติ ได้มาเห็นป่า ได้มาเห็นเขา ก็คือหนึ่ง อ่ะ คิดว่ากำไรชีวิตกันแล้วค่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวติ๋มจะพาย่างต่อเลยจ้ะ เดี๋ยวไปเห็นหยังอีก ติ๋มจะถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้โชคดีที่มีลมจ้ะ นี่มาเห็นเห็ด เฒ่าไปคือคนบ่พ้อเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ อ๋อ โอ้ย วาสนาก็เจอเฒ่าๆ เนาะ ขอบคุณขาเด้อจ้ะเด้อที่พามา พามาเนาะ ขอบคุณสามีเนาะค่ะ เพิ่นพาย่างเบิ่ง แม่เจ้าอยากเบิ่งเห็ดบ่ เพิ่นว่า อยากอยู่แล้วก็เลยมาซั่นน่ะพี่น้อง ก็มาพ้อซ้ำนี่แหละจ้ะ เห็ดจ้ะ ดอกใหญ่เนาะพี่น้อง ใหญ่หนาแล้วจ้ะ เดี๋ยวติ๋มพาย่างอีกนิดนึง <laughs> นี่แหละจ้ะ อันนี้ออกใหม่ อันนี้ออกเก่า อันนี้ออกใหม่จ้ะนี่ เอ้ยพี่น้อง แนมเบิ่งก็เป็นตาแซ่บเนาะ แต่มาเห็นจั่งซี้ก็โอ้ยเนาะ ถ่ายให้เบิ่งเลยจ้ะ เมื่อย หยุดจ้ะ แต่กระบดในจักหน่อย เบิ่งพี่น้อง ภูเขาลูกนั่น บ่มีต้นไม้เลยนะคะ บนพุ้นนะคะ ย่างจนมาวิน ขอบคุณเด้อที่ได้มาเห็น <laughs> ธรรมชาติ ก็เลยอยากอัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำเนาะเห็นน้ำเนาะค่ะ พี่น้องคะ แดดมาแล้ว ดีใจจ้ะ ที่ได้มาเห็นเนาะขอบคุณร่างกายเนาะ ขอบคุณตัวเองเนาะที่มีโชค มีบุญวาสนาได้มาเห็นธรรมชาติแบบนี้เนาะค่ะเนาะและก็ขอบคุณสามีเนาะ ที่เพิ่นพามาเนาะ ก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเห็นน้ำเนาะค่ะ แต่เสียที่แต่กระแดดเนาะจ้ะเนาะถามบ่แดดก็คือฝนตกบ่ได้ตกแห้งจ้ะพี่น้องเพิ่นตกแบบ ตกดินไปใส่ผ้าใส่ก็ลำบากทำให้เฮาเปียกเนาะ อากาศจังซี่กะ ไรร่างกายก็ได้ แดด แต่ก็มีลมเนาะ เห็นงามๆก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำเนาะ นี่ล่ะค่ะนอร์เวย์ อันนี้เป็นน้ำจืดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ภูเขาลูกนู่น ติมบ่เคยขึ้นไปดอกจ้ะ ก็คือสิบ่มีบุญใดขึ้นไปดอกพี่น้องคือเฒ่าแล้วเนาะ ร่างกายเฮาก็ย่างบ่ไหวดอกพี่น้องค่ะถ้าเพิ่นบ่พามา เฮาก็บ่ได้เห็นเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาสามารถหลงได้เพราะว่าเฮา บ่ได้เกิดอยู่นี่เนาะพี่น้อง <laughs> แล้วก็ คือ ยังไงอะ ถ้าเพิ่นบ่เลย พามาจังซี่ก็บ่ได้เห็นเนาะ ก็เลยเห็นแต่หมองที่เฮาเคยไปเคยอยู่เนาะพี่น้อง ติมานี่กับปีนี้กับ ปีที่8ล่ะค่ะ อยู่น้ำพ่อใหญ่มานี่ก็12 ปีแล้วเนาะ แต่ช่วงอันพี่โคมากกับบ่ได้มาเนาะพี่น้อง อยู่น้ำกันกับ13 ปีแล้วจ้ะ ตีกันดีคัก ถ้าเพิ่นบ่ตัวว่ามาเบิ่งเห็ดกับบ่มาดอกพี่น้อง <laughs> แต่ก็บ่ได้เห็นแบบนี้เนาะจ้ะ เที่ยแรกเด้อจ้ะเลยสิมาเห็นก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำเห็นน้ำเนาะค่ะนะ ก็เลยอัดคลิปให้เบิ่งนะจ๊ะ ค่ะ ธรรมชาติล้วนๆนี่จ้ะ ดอกไม้ธรรมชาติจ้ะพี่น้อง อันนี้คือ เป็นสมุนไพรเด้อ มันบ่มีหน่วยจ้ะ พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ น้อย What you have? Banana. I have water also.
Can eat. I eat egg already. พี่น้อง มองภูเขา ขอบอกอีกรอบเนาะขอบคุณเจ้าของค่ะพี่น้อง ที่บ่ได้มา บ่ได้เกิดอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะแต่ได้มาเห็นธรรมชาติแต่ไม่เป็น น้ำภูเขานะพี่น้อง พี่น้องคะ ภูเขาลูกนั้นติ๋มยังไม่ได้เคยย่างขึ้นไปเลยจ้ะ พ่อใหญ่ชวนอยู่จ้ะแต่ติ๋มบอกว่า คือสิย่างบ่ไหวพี่น้อง มันสูงสูงกว่าที่ติ๋มอยู่หรือเปล่า นะคะพี่น้องคะ ติ๋มว่าติ๋มอยู่สูงแล้วแต่ตรงนั้นจะสูงกว่าเนาะพี่น้อง เบิ่ง ตรงทุนภูเขาลูกนั้นที่เป็น เสาไฟ เสาสัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต ใส่ละ ติ๋มก็ยังทันเคยขึ้นไปเลยค่ะสูงสูงเลยพี่น้อง พ่อใหญ่ชวนอยู่แต่ติ๋มว่าบ่ไปดอกติ๋มว่า ขาติ๋มบ่ไหวพี่น้องค่ะ มื้อนี้โชคดีจ้ะโชคดี โชคดีหยังวะติ โชคดีล่มจ้ะ ได้เห็นธรรมชาติเนาะอากาศบริสุทธิ์ดีๆพี่น้อง ได้มาย่าง ย่างนำพ่อใหญ่ บอกว่า หลายปีเพิ่นมาย่างเพิ่นว่า เพิ่นนาอหย่างก็นาที่เพิ่น ให้ ยิงกระต่ายเนาะ ก็คือสัตว์เลี้ยงโลกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าดราม่าเนาะ ยิงกระต่ายยิงนกเพิ่นมากันเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็น เทศกาลของเพิ่นเนาะแต่ติมาก่อนเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นมาแถวๆนี้ลูกเขาแต่ละลูกนี่เพิ่นก็ไปเป็น นอนกัน ไปกันเป็นกลุ่มเนาะพี่น้องนอนกันเป็นคืนสองคืนจังซี่นะโอ้จิมว่า เพิ่นชวนจิมอยู่ช่วงนั้นน่ะแต่จิมก็กลับไทยคู่ปีเนาะช่วงที่เพิ่นเทศกาลเนาะ ติมบอกว่าติมบ่ไปดอกติมว่าติมย่างบ่ไหวเพราะว่าไปหนึ่ง ก็สิไปเฮ็ดให้เขารำคาญเนาะเพราะว่าติมเป็นคนขาสั้น ย่างช้าเลยติมก็จะว่าโอ้ยไกลอิหยังจังซี่นะก็เฮ็ดให้เขา เสีย feel เนาะก็บ่ไปดีกว่าปล่อยเขาไปติมก็อยู่ ฮิตาเนาะอยู่ holiday นะจ๊ะพี่น้อง โอเคเนาะเว้าไปยาวมันก็จะยาวไปเนาะเบิ่งธรรมชาติ ลมดีดีพี่น้องค่ะ โอเคค่ะฝากบ้านน้อยๆหลังนี้ได้ด้วยจ้ะฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ติ๋มนำแน่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปเนาะ มา เม่นและที่บ่เม่นเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะพี่น้อง อากาศดีดีได้จ้ะ ฝากแชร์ให้ติ๋มนำแน่เนาะค่ะเนาะ